Disclaimer เนื้อหาในคลิปนี้มีคำศัพท์ภาษาอาหรับประกอบอยู่ด้วย แต่ทางเราไม่รู้วิธีการอ่านออกเสียงภาษาอาหรับ เพื่อไม่ให้เป็นการเอาภาษาอาหรับมาออกเสียงอย่างผิดเพี้ยน จึงขอใช้คำทับศัพท์ภาษาอังกฤษแบบที่เห็นในเกมแทน
I am.
ในที่สุดคำอธิษฐานของแฟนเกมสาย Action Adventure ก็สัมฤทธิ์ผลแล้วนะครับ เมื่อเทพ Isu ใช้ Apple of Eden บันดาลให้ Ubisoft คิดทำเกม Assassin's Creed ภาคใหม่ ออกมาแบบที่เป็น Stealth Action Adventure ตำรับเดิม ตามที่แฟนๆ ส่วนหนึ่งเรียกร้องออกมาให้หายคิดถึง แม้ว่ามันจะเป็นแค่ Spin-off เล็กๆ ก็ตามนะครับ และแม้ว่าการกลับเข้าสู่รากเดิมครั้งนี้ จะได้รับคำวิจารณ์เสียงค่อนข้างแตก และเป็นการตัดสินใจแบบได้อย่างเสียอย่าง แต่ไม่ว่าผลวิจารณ์จะออกมาเป็นยังไง Assassin's Creed Mirage ก็ยังคงเสน่ห์สำคัญอย่างหนึ่งของซีรีส์ไว้เหมือนเดิม เหมือนกันกับภาคก่อนๆ นั่นคือการชุบชีวิตอารยธรรมและเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ ให้กลับมาโลดแล่นในโลกดิจิทัลอีกครั้ง ภาคนี้นะครับเล่าเรื่องของบาซิมในสมัยหนุ่ม ช่วงคริสตศักราชที่ 850 ในกรุงแบกแดด หรือประมาณ 20-30 ปี ก่อนที่เขาจะมาพบกับไอวอร์ ตัวเอกในภาควอลฮาร่าในดินแดนอังกฤษ ในขณะที่อังกฤษอยู่ในยุคกลาง แต่ในขณะเดียวกันที่กรุงแบกแดดอยู่ภายใต้การปกครองของอับบาซิดคาลิเฟตหรือราชวงศ์อับบาซียะกำลังอยู่ในยุคที่เรียกได้ว่าเป็นยุคทองของอิสลาม หรือ Islamic Golden Age ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนดีกว่าครับว่า อาณาจักรอาหรับมีความเป็นมายังไง แล้วเราอยู่จุดไหนของเส้นประวัติศาสตร์นี้ เพื่อให้เห็นภาพนะครับ เรามาเปิดแผนที่กันก่อนดีกว่า นี่คือแผนที่อาณาจักรอาหรับในยุคอับบาซิดคาลิเฟตในศตวรรษที่ 9 ที่ได้มาจากเว็บสารานุกรมบริทานิก้านะครับ นี่คืออาณาจักรอาหรับในยุครุ่งเรือง และคาบเกี่ยวกับไทม์ไลน์ในตัวเกม สีเขียวตรงนี้คือแผนที่ที่ขึ้นตรงต่อราชวงศ์อับบาซียะ เราจะเห็นเมืองสำคัญเลยนะครับ คือด้านทิศใต้ คือเมืองเมกกะกับเมดินา เมืองสำคัญในการประกาศศาสนาอิสลาม ต่อมาคือดามัสคัสและเยรูซาเล็มที่อยู่ทางทิศตะวันตก และถ้าไล่สายตาไปทางขวาอีกหน่อยนะครับ ตรงแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติส จะเห็นกรุงแบกแดด เมืองหลวงของอาณาจักรในยุคนี้ นอกจากนี้นะครับยังครองไปถึงกรุงไคโรของอียิปต์อีกด้วย นอกจากปกครองโดยตรงแล้วก็ยังมีประเทศราชอยู่สองฝั่งด้วย ทางทิศตะวันออกสีส้มๆ ก็จะเป็นอัฟกานิสถาน ส่วนทิศตะวันตกสีชมพู ก็จะเป็นส่วนเล็กๆในแอฟริกาเหนือ รวมไปถึงเกาะซิซิลี การปกครองในสมัยนั้นนะครับ มีผู้นำคือคอลีฟะหรือกาลิบ เป็นทั้งผู้นำทางการปกครองและผู้นำทางศาสนา โดยเป็นตำแหน่งหลังนบีมูฮัมหมัดเสียชีวิต จึงต้องหาผู้สืบทอดทางการปกครอง ทีแรกเนี่ยตำแหน่งคอลีฟะจะเลือกมาจากความเห็นชอบของมุสลิม มีอยู่ 4 สมัยด้วยกัน เรียกว่าสมัยคอลีฟะ 4 คน แต่ก็มีปัญหาจากภายในนะครับ เมื่อพวกของอาลี คอลีฟะคนสุดท้าย ลอบสังหารโอสมาน คอลีฟะคนก่อนหน้า ต่อมาอาลีก็ได้รับเลือกตั้งเป็นคอลิฟะ แต่ก็เกิดสงครามภายใน จนพวกของมูวิยะ ญาติของคอลิฟะโอสมาน ที่ถูกคนของคอลิฟะอาลีลอบสังหาร ได้ลอบสังหารอาลี และเปลี่ยนให้คอลิฟะสืบทอดตำแหน่งทางสายเลือดแทน ตั้งเป็นราชวงศ์อุมัยยัด และไปตั้งเมืองหลวงอยู่ในดามัสคัส หลายปีต่อมา ราชวงศ์อุมัยยัดก็ถูกโค่นลงโดยราชวงศ์อับบาซิด หรือก็คือราชวงศ์ที่เป็นลูกหลานของอับบาส ลุงของนบีมุฮัมมัด คนกลุ่มนี้ได้รับการสนับสนุนจากมุสลิมในเปอร์เซียและเมโสโปเตเมีย จึงได้ย้ายเมืองหลวงไปยังกรุงแบกแดดที่เป็นแหล่งวัฒนธรรมเมโสโปเตเมีย กลับมาที่แผนที่นะครับ เราก็จะเห็นพื้นที่สีเหลืองตรงโมร็อกโก นี่คือพื้นที่ของกลุ่มผู้สนับสนุนอาลี ส่วนพื้นที่สีแดงที่เมืองคอร์โดบาที่กินพื้นที่ทางตอนใต้ของสเปน เป็นเขตการปกครองของเชื้อพระวงศ์อุมัยยัด พวกเขาหลบหนีการปราบปรามของราชวงศ์อับบาซิดที่ดามัสคัส แล้วมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ ในช่วงเวลาของราชวงศ์อับบาซิดนี่เองนะครับ ที่เป็นช่วงยุคทองของอิสลาม โดยเฉพาะช่วงปี 790 ถึง 1258 เป็นยุคที่ศิลปะวิทยาการฟื้นฟู แน่นอนว่าความรู้แขนงต่างๆ จะเฟื่องฟูได้ก็เกิดจากการให้ความสำคัญกับการศึกษา มีการตั้งมหาวิทยาลัยต่างๆ ที่ศึกษาทั้งวรรณกรรมและปรัชญา มีการรวบรวมบทกวี บันทึกทางประวัติศาสตร์ รวมไปถึงนิทาน โดยเฉพาะการรวบรวมนิทานที่โด่งดังที่สุด คือชุดนิทาน 1001 ราตรี พวกเขาแปลและเก็บรักษาผลงานปรัชญาของเหล่านักปรัชญาชาวกรีก อีกทั้งยังมีนักปรัชญาของตัวเอง อย่างฟอลซาฟา ที่ศึกษาปรัชญากรีก และคาลัม ที่ศึกษาปรัชญาศาสนาอิสลาม แพทย์ศึกษางานของกรีกและอินเดีย มีหนังสือแพทยศาสตร์สำคัญชื่อ The Canon of Medicine ที่ถูกใช้อ้างอิงในจักรวรรดิอิสลามและยุโรปเป็นร้อยๆปี ในยุคนี้เองครับที่อิสลามรับระบบตัวเลขของอินเดียมาใช้ และปรับปรุงให้เป็นระบบเลขคณิตของตัวเอง เป็นระบบเลขอาหรับ รวบรวมความรู้คณิตศาสตร์มาจากทั้งกรีก อินเดีย และจีน มีการศึกษาทางคณิตศาสตร์ที่เปิดทางให้ศาสตร์ที่เรียกว่าพีชคณิต ศิลปะที่โด่งดังในยุคนี้มักเป็นงานที่ใช้ทั้งความงามทางศิลปะ ประกอบกับความรู้ทางเรขาคณิต เราจะได้เห็น pattern ลายดอกไม้ที่เรียกว่าอาราเบสกอยู่ตามที่ต่างๆ โดยเฉพาะมัสยิด และความรู้ทั้งหลายนี้นะครับ จะเฟื่องฟูไม่ได้เลย ถ้าไม่มีแหล่งเก็บรวบรวมความรู้ทั้งหมดเอาไว้ และเราก็ได้ไปเยือนใน Assassin's Creed Mirage ด้วยนะครับ นั่นคือ House of Wisdom หรือที่มีคนแปลเป็นไทยไว้ว่า บ้านแห่งมันตา สถานที่แห่งนี้เดิมทีเป็นที่เก็บสะสมหนังสือหายาก และบทกวีของคอลิฟะ ต่อมาจึงเปิดให้ใช้โดยสาธารณะ กลายเป็นทั้งห้องสมุดประชาชนและวิทยาลัยเปิด นั่นทำให้ความรู้แพร่กระจายสู่ประชาชน และแบกแดดก็กลายเป็นที่รวมตัวของปัญญาชนจากหลากหลายแขนง ทั้งปรัชญา คณิตศาสตร์ การแพทย์ ดาราศาสตร์ รวมถึงจักษุวิทยา และที่สำคัญที่สุดก็คือการแปลครับ ที่นี่จึงเป็นแหล่งรวบรวมความรู้ทั้งตะวันตกและตะวันออกเข้าด้วยกัน จนกระทั่งปี 1258 แบกแดดถูกยึดโดยมองโก ที่ตอนนั้นนำโดยฮูลากูข่าน หลานชายของเจงกิสข่าน เขาสังหารคอลิฟะในตอนนั้นทำให้อับบาซิดคาลิเฟตล่มสลายลงในที่สุด ส่วน House of Wisdom รวมถึงหนังสือทั้งหมดที่ควรจะเป็นมรดกทางความรู้ก็ถูกทำลายทั้งหมด ว่ากันว่าหนังสือในห้องสมุดนี้มากซะจนเมื่อชาวมองโกโยนหนังสือทั้งหมดลงในแม่น้ำไทกริส แม่น้ำก็เปลี่ยนเป็นสีดำจากน้ำหมึกที่หลุดออกมาจากหน้ากระดาษ จำนวนหนังสือที่ถูกโยนลงไปมากซะจนกองพะเนินเป็นสะพาน ให้คนขี่ม้าข้ามแม่น้ำไทกริสได้ และมีปัญญาชนคนหนึ่งครับ ที่ชื่อว่านาซีร์อัลดินอัลทูซี สามารถนำต้นฉบับออกมาได้ก่อนแบกแดดถูกมองโกยึด และเอาไปเก็บรักษาไว้ที่หอดูดาวมาราเก เขาสามารถนำต้นฉบับออกมาได้ก่อนถึง 400,000 ฉบับเลยทีเดียว นั่นทำให้คาดเดาไม่ได้เลยครับว่า House of Wisdom เก็บรวบรวมหนังสือเอาไว้มากขนาดไหน เกม Assassin's Creed Mirage จะเริ่มต้นในรัชสมัยของกาลิบอัลมูตาวะคิล กาลิบคนที่ 10 จากราชวงศ์อับบาซียะ เป็นรัชสมัยที่อับบาซิดคาลิเฟตแผ่ขยายกว้างไกลที่สุด และเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับศาสนามากกว่าวิทยาการ การปกครองและการบังคับใช้กฎหมายจึงออกไปในแนวทางนั้นทั้งหมด บาซิมในวัยหนุ่มจะเป็นโจรที่อยากเข้าร่วมกลุ่มกับ Hidden Ones จึงรับงานจากโรชาน อาจารย์ในอนาคตของเรา เพื่อไปขโมย artifact บางอย่างจากราชวังอัลมูตาวะคิล แต่ถูกจับได้ เนฮัลเพื่อนของบาซิมเลยสังหารอัลมูตาวะคิล จากนั้นลูกชายคนโตของเขาก็จะมาเห็นพอดี และทุกคนก็ตามล่าบาซิม ในฐานะฆาตกรสังหารกาลิบ ในโลกแห่งความจริงนั้นอัลมูตาวะคิลไม่ได้ถูกลอบสังหารโดยบาซิมนะครับ แต่เป็นทหารชาวเติร์กที่ไม่พอใจกับนโยบายการปกครองของอัลมูตาวะคิล และทหารชาวเติร์กนั้นก็อยู่ในสังกัดการบัญชาการของอาบูอับดอลลา ลูกชายคนโตที่มาพบศพในเกมนี่แหละครับ เลยเป็นไปได้ว่านอกจากนโยบายแล้ว อาจจะยังมีเรื่องการเมืองการสืบทอดบัลลังก์อยู่เบื้องหลัง เพราะแม้ว่าอาบูอับดอลลาจะได้รับสิทธิ์ให้ครอบครองบัลลังก์ต่อจากอัลมูตาวะคิล แต่พักหลังมา พ่อกลับชอบใจลูกชายคนรองมากขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงชนชั้นนำในอาณาจักรเองก็เช่นกัน นั่นทำให้เกิดการแย่งชิงอำนาจของลูกชายทั้ง 3 ของอัลมูตาวะคิล รวมถึงการต่อสู้ของสถาบันที่คอยหนุนหลังฝ่ายต่างๆ หลังอัลมูตาวะคิลเสียชีวิต อับบาซิดคาลิเฟตจึงถึงคราวโกลาหลจากสงครามภายในและการแย่งชิงบัลลังก์จนเรียกช่วงเวลานี้ว่า Anarchy at Samarra นอกจากการเมืองภายนอก การเมืองในราชวงศ์ยังมีการเมืองระดับชนชั้นที่เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันอีกด้วย ทางตอนใต้ของจักรวรรดิมีการนำทาสจากแอฟริกามาใช้แรงงาน ตัวนายทาสเองก็ใช้แรงงานทาสอย่างแสนสาหัสจนทาสทนไม่ไหว รวมตัวกันขึ้นมาก่อกบฏในที่สุด เรียกการก่อกบฏครั้งนี้ว่า Zangi Rebellion โดยแซงกีคือชื่อชาติพันธุ์ของชาวแอฟริกาที่ถูกทำให้เป็นทาสนำโดยอาลีอิบนีมูฮัมหมัด ชายที่ร่วมมือกันกับบาซิมในหลาย ๆ ภารกิจ ในประวัติศาสตร์นะครับ อาลีจะเป็นผู้นำแซงกี Rebellion ที่ได้รับการสนับสนุนจากคนตั้งแต่ 500 ถึง 5,000 คน พวกเขาสามารถยึดพื้นที่ทางตอนใต้ของจักรวรรดิ การกบฏกินเวลานานถึง 10 ปี จนสุดท้ายอาลีก็พ่ายแพ้และถูกตัดศีรษะกลับไปที่แบกแดด อาลามุตเป็นทั้งสำนักงานที่ฝึกหัดและแหล่งซ่องสุม Hidden Ones มีอยู่จริงนะครับ โดยอาลามุตเป็นภาษาเปอร์เซียแปลว่ารังนกอินทรีเข้ากับธีมนกอินทรีของเกมดีเหลือเกิน มันเป็นปราสาทที่ตั้งอยู่บนเขาที่ปัจจุบันนี้เป็นพื้นที่ของอิหร่าน และในปี 1090 อาลามุตถูกยึดครองโดยฮัสซัน อีซับบา หรือที่เรารู้จักกันในฐานะผู้ก่อตั้งกลุ่มนิซารีอิสไมลี รวมถึงกลุ่ม The Order of Assassin ในโลกแห่งความเป็นจริงด้วย และอาลามุตก็กลายเป็นฐานที่มั่นและปราการอันแข็งแกร่งของกลุ่มนิซารีอิสไมลีนี่เอง และเช่นเดียวกันกับ House of Wisdom อาลามุตก็ถูกตีแตกโดยชาวมองโกถึง 2 ครั้ง จนปัจจุบันอาลามุตเหลือเพียงเศษซากและกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของอิหร่าน นอกจากนี้นะครับ ยังมีตัวละครแวดล้อมอื่นๆ อีกหลายคนที่มีตัวตนอยู่ในประวัติศาสตร์ อย่างเช่น สามพี่น้องบานูมูซา ที่สร้างและอัปเกรดอุปกรณ์ให้เราก็มีอยู่จริงนะครับ พวกเขาเป็นนักปราชญ์ที่มีชื่อเสียงด้านคณิตศาสตร์และสิ่งประดิษฐ์กลไก และเขียนหนังสือเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ด้วย พวกเขาเขียนหนังสือเกือบ 200 เล่มเลยทีเดียว อาริฟที่ปรากฏในช่วงท้ายของเกมก็เป็นกวีที่มีอยู่จริง เธอเป็นกวีที่เป็นทาสและเป็นนักร้องที่ดังมากที่สุดในยุคของเธอ อัลจาฮีส ชายใน House of Wisdom ที่ขอร้องให้เราตามเก็บหนังสือที่หายไปกลับมาก็มีอยู่จริงนะครับ เขาเป็นนักเขียนที่มีผลงานทั้งวรรณกรรม เทววิทยา รวมถึงเป็นสัตววิทยา ผลงานโดดเด่นของเขาคือการรวบรวมข้อมูลสัตว์ต่างๆ และนี่คือประวัติศาสตร์ที่รายล้อมการผจญภัยของบาซิมเอาไว้ การต่อสู้ในฉากหลังของเขาขับเคลื่อนไปพร้อมกับความเคลื่อนไหวทางการเมืองในยุคอับบาซิดคาลิเฟตที่ยังไม่นับรวมศิลปะ สถาปัตยกรรม แผนที่ เสื้อผ้า ภาษา วิถีชีวิต ที่ Ubisoft Research มาอย่างดี เพื่อจำลองโลกในอดีตให้เราได้ไปไต่เล่นกัน และถ้าใครชื่นชอบการวิเคราะห์เกมแบบนี้นะครับ ก็อยากฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้อิ่มหนำกับการเล่นเกม